Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
Once an enemy, always an enemy. Everyone has a weakness.
Keep an eye on our Sage Golem.
Always prepare for the worst.
Enemy invading jungle.
Trust is a luxury we can't afford.
First blood!
This is for crossing the resistance.
You have been defeated.
Goes on.
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
Shanizu Bavauhor.
Dragon has been defeated.
For the cause.
Ultimate is ready. Slayer has been defeated.
We will create a new world with our own hands. Split! Split!
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ไม่ได้ลอง
กำลังไปครับ
ติดม่วงอะยังไม่มี
อยู่บน
You have defeated an enemy.
ช่วยไม่ได้
ตบ ตบตบตบมันออกไปตบมันออกไปตบมันออกไปโอ้ยโอ้ย
An ally has been
ออกไม่ได้
เรียบร้อยกูร่วง
อืม
เฮ้ยตายด้วย เออ อ่า
มาหน้าหมดอะ
ออกไม่ได้อ่ะมันหักตรงไหนก็ไม่ได้ ระยะมันระยะ
หรอกโด นนั้นเนี่ย ติอิกกี้แล้วก็เอลสูอีก ก็ยังไง
สี่เอาเรื่อง
เดินทางปลอดภัย
ฝากเอาแท็บข้างล่างออกหน่อยเดี๋ยวจะไปดักพุ่ม
กูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเชื่อ
โอเคโอเคเอาแท็บพุ่มหน่อย
เอาเยอะเมื่อคืนกูก็มีเรื่องเช้ามากูมีเรื่องเงี้ย โอ้โหคุยอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยเพน
เฮ้ยเพน
ดอกเป็นยาหลอนโดนหอก
ตายตายเฮ้ยมันชุบมันชุบ
เฮ้ยโอ้ยอยากจะชุบทันอีก
ตบตบ
The iron defense line has disappeared.
เกิน
Send in the ballista.
โอ้ฟิกคู่เลย
เฮ้ยฟิก
เฮ้ยเมื่อกี้เคนซีซีดีจัด
สวยแล้วสวยแล้ว
ซุป
โอ้ยเจ็บอะ
เลยเก็บไปเลยเก็บเลือดไปเลย
Beware of the brush. Our Slayer Lane tower is under attack.
กูไปเจอมาใช่ป่ะเพกูยังไม่เชื่อเลยเว้ย
เคลียร์คลิปเร็วจัดอะเกียร์
ใช่ไม่ใช่
Our middle lane tower is under attack.
เออตอนนั้นกูไปดูผ้าห่มรูปที่กูเคยส่งให้มึงอ่ะ กูดูแล้วไม่ใช่
You have defeated an enemy.
อืมเอาบนได้
กลางก็ไม่เคลียร์ เอ้ยมันขึ้นไปนะตีมี่ตีมี่ขึ้นไป
เออไม่ใช่ไอ้เหี้ยดีนะกูไม่ทักหาเขาไปอ่ะ
ไม่ขึ้นไปนะ
ถ้ากูไม่ได้ทักหาเขาไปอ่ะไม่งั้นน่ะเป็นเรื่องเลย
Tower is under attack. Protect the tower.
ใช่
The
ทักหา
Beware of the brush.
เกือบแล้วเกือบจะทักแล้ว
Retreat.
ว่าอันนี้
แถบ
ไม่ใช่ ก็ใช่พี่หรือเปล่า
Once an enemy,
ไม่ใช่ อ่ะ
always an enemy.
เออ แต่คนถ่าย
จอ
Cause.
พี่บนบนบน
ค่อยคุยกันหลังไมค์ว่ะกูว่า
An enemy has been defeated.
Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ย
Always prepare.
นี่เลย
ยกโดน
พระเจ้าสามเหา
โอ้ยสวยแล้วเห็นแล้วแบบ
Beware of the brush.
ไม่มีอันตีอ่ะฟิกยกไม่ได้
Ultimate.
ได้มันขึ้นไปแล้วนะ
Has destroyed a tower.
We will create a new world with our own hands.
Your team has destroyed a tower.
ผีหลอก
มันต้องหาที่เงียบๆคุยเลยแก
Split!
เพราะเรื่องของกูอ่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับกูด้วย เฮ้ย
Slayer has been
กูอ่านมังงะจริงๆแต่คลิปนี้อ่ะ
For the cause.
มาหลายวันแล้ว วะเป็นควยเลยวะดิวลี่เป็นควยเลย
นี่อ่ะเป็นอะไร เป็นนัดหนึ่งถึงกับสะดุ้ง
ไอ้นี่มันมือปืนมีนาย
Everyone has a weakness.
นี่
ร้านที่โมง หายเข้าไปซอยไม่ได้เลย
นี่เอ้ยเพชร
Our Dragon Lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
Trust is a luxury.
เฮ้ยไอ้นี่ก็วางแถบไปทั่วเลยแมปสว่างเลยปะเนี่ย
สลิมโคตร safe วิธีการเล่นสลิมแบบ
เออ
safe safe ครับ ทางการเล่นสลิม top หนึ่งครับ
ขอไวโอแบบนี้
Dragon and Slayer have evolved.
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูอีกแล้ว
โอ
Cannoneers
ไวโอกับไอเนี่ยไวโอกับอะไรนะพี่
Team has destroyed a tower.
อะไรนะโจ๊กเกอร์ที่พี่เล่นเราแพ้บ่อยเออ
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
เล่นใน COV เล่นได้นะ
Down.
เอาผมเราแพ้สามเกมเลยนะโจ๊กเกอร์เนี่ย
Once an enemy.
เดี๋ยวคุยกับ แฟนแบบ
หกโมงกุดตาม
มีหน้าเข้าจริง
ข้ามเลยดีไหมเกมนี้ ไม่เลยดิสมุดเว่เลยดีป่ะ
Always prepare for the worst.
อ๋อ
เสี่ยงเกินไปไหมเสี่ยงเกินเสี่ยงเกินเยอะเยอะเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเดี๋ยว
ออกมา เกนบิน
Tower is under attack.
Combine!
บนเยอะนะ
For the cause.
เกนอยู่นะ
แมปมืดจัดอะเทนหาย
โอ้ย ทั้งแถบมั่วซั่วไปหมดเลย
นิ้วโป้งจะล็อกไอ้เหี้ย
เกนอยู่บน
เว้ย
Combine!
แม่งออกเซตแรงเลยนี่หว่ามันไม่ได้ออกตัดเลือดลดกูดาวไว้ อ๋อไอ้เหี้ยนี่มีแซมแบบ
Once an enemy,
ร่างวิญญาณหลบ
Has destroyed a
เฮ้ยลิง
An ally has been defeated. Shut down.
อะไรพี่
Enemy has been defeated.
ตายอ่ะ
สวยอยู่
เหี้ย020ไอ้สัส แนวทางการเล่นสลิมครับผม
อยู่ดีๆก็วูบ
อยู่กับหอบปักหมานะครับ เย้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ดีๆก็วูบ
ลืมไปเลยเนี่ยว่าเกมนี้มีลิงด้วย
ไปกำลังไป
เฮ้ยทุบไม่ทัน
Defeated. An ally has been defeated.
เออ นี่หอกปากหมานี่หอก อีก
เออไอ้เหี้ยแม่งเจอ
สวย
เจอกู
เอ้ยเหี้ยแม่งจ้องจะเซตหยอกกูคนเดียวเลยเป็นควยไร
Yes. Split!
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนเดียว
Holy Dragon has been defeated.
For the cause. Combine!
กูมาแล้วบอลเพื่อนเลิฟ
Split! Hi-ya!
ลากโดนอะไรกันน่ะ
ผมมีแล้วพี่
โซโล่คิว
เทนตายละ
Your team has destroyed a tower.
ต่อยเหรอ
ติดหลังแน่เลย
Combine! Yield! Combine!
อ่ากูมีฟ้าแล้วกูรู้สึกมี
นี่กิ๊กซีทีเดียวครึ่งหลอด
อีกกี้
โดน
Once an enemy,
ล้าง
always an enemy.
ลิงฟิกเกอร์
You have defeated an enemy.
เฟิร์สตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอ ออกไป
เอ้ย
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หลับเลยบอกแล้วมือปืนมีนาย
Enemy ultimate.
1,800นัดเดียว 3,800ดุ้งเลย
Ally has been defeated.
เนี่ยโดนอีกกี้4,000อ่ะ4,200
โดนเอลสูนัดเดียวดุ้งเลย ไม่เห็นยังไม่เห็นสโคปด้วย
ใส่ตะโขบมาวะ
เรียบร้อยซีซีล้วนๆ
เอจ้าเป
ตีลาส
For the cause.
มันเสียเกิดเลย
เฮ้ย ได้ปะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงยิงกูนัดสองนัดงงแล้วนะ
มือปืนมีนะ
หลับแล้ว
Has been summoned.
เหี้ย
ง่วงก็ไม่บอกหลับแล้วไวเลย
Trust is a luxury we can't afford.
วูบเลยวูบแบบทันตาเห็นเลย
ฟิกเกอร์
Shut down.
โอ้ลิงเข้าอู้
เอ้ยเอ้ย
มันมีสอง
Shut down.
มันมีสองก๊อกมันมี
ลิงลิง
An ally has been defeated.
ก๊อกหนึ่งกับก๊อก
An enemy has been defeated.
Retreat!
แมวทางกันสลิม
ทางการเล่นสลิมในแรงค์ซูพีม
แรงซูพีม80 ดาวครับ การเล่นสลิมแบบมหาเทพ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเอลสู่ยิงแรงแรงนะ
แรงเลย
สงสัยต้องฟิกยกเล่นเลย เราเพิ่งเห็นว่าดาร์กใหญ่เกิด
ยึดพุ่มยากจัง มันมีเอลสูอะยึดพุ่มไม่ได้เลย
นี่ เฮ้ยซวยแล้วซวยแล้ว
โดนโดนโดน
กูไม่ได้เดินเลย ไม่ได้เดินแล้วโดนเอลสูอุ้ยเอลสูยิงไป1,300บอกหาด
เออ
ตีนี่โคตรแรงอะ
ลิงแม่งกระโดดข้ามไปพอดี
สวยดิเอ้าจบได้เนี่ย
เลยบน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 
ไอ้จบได้ปะ
อุ้ยบ้าบอคอหาด
โคตรแรงอะเอลสูอะ
สู่ยิง13,000เวอร์
สวย
รีบไปอาบจ้า ไหนอ๋อ
โอ้ย ที่ห้าเลยเกมนี้
อ๋อ